สวัสดีครับสำหรับโต๊ะเลื่อยในบ้านเราที่เป็นรุ่น สิบ นิ้วเป็น Portable หรือว่าเป็น Job Site เนี่ยมีคนถามมามากนะครับว่ามันมีรุ่นไหนยังไงราคาหรือว่า option มันมีต่างกันยังไงนะครับวันนี้เนี่ยผมรวบรวม มาเกือบเกือบเรียกว่าทุกรุ่นในท้องตลาดบ้านเราเลยนะครับสำหรับกลุ่มที่มีแบรนด์เนี่ยนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาไล่เรียงคร่าวๆดูก่อน แต่เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะจัดเต็มเลยครับว่าแต่ละเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยเขามี option ยังไงเสียงเป็นยังไง การใช้งานลักษณะตรงจุดเด่นจุดด้อยอะไรอย่างเงี้ยมาดูกันนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมไล่เรียงคร่าวๆไปดูก่อนครับเริ่มต้นก็เป็นตัวที่ในท้องตลาดเรานิยมกันนะครับก็คือเจ้าสองรุ่นนี้ตัวนี้เป็น Stanley นะครับหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแล้วก็จะเป็น Bosch จี ที เอส สองห้าสี่ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นสิบนิ้วเหมือนกันนะครับแล้วก็มีขามีอะไรประกอบไปอย่างนี้เลยนะครับอ่ะฟังเสียงคร่าวๆตัวนี้มีรั้ว ตัดรั้วซอยคล้ายกันมากนะครับอ่ะฟังเสียงตัวนี้สวิตช์จะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับ ปิดก็ไปเรื่อยๆเปิดก็ติดอันนี้สวิตช์จะเป็นแบบนี้ ปิดไปเรื่อยๆประมาณนี้สำหรับราคากลุ่มนี้ก็อยู่เกณฑ์ เจ็ดพัน แปดพัน เนี่ยครับบวกบวกลบนะครับครับถัดมาก็จะเป็นรุ่นกลุ่มที่พับขาได้เนี่ยสองอันอันนี้เป็นของ Skil นะครับสิบนิ้วแล้วก็ตัวนี้เป็นของสเตเล่พับเก็บได้ตัวนี้จะมี option ก็คือ มี soft start เปิดเดี๋ยวแต่เรามาดูรายละเอียดกันครับเจ้าสเตเล่ก็ แปดพัน ปลายๆนะครับส่วนเจ้า Skil ตอนนี้ก็เหลือหมื่นต้นๆนะครับถัดมาจะเป็นตัวที่ได้รับความนิยมเช่นกันแต่ราคาจะ up ขึ้นมานะครับจะเป็นเป็นตัวหมื่นกลางๆตัวที่ได้รับความนิยมก็คือเจ้า DeWalt ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้นี่ฟังก์ชันค่อนข้างครบนะครับมีสเกลหรือว่ามีรั้วที่โอเคเดี๋ยวมาดูกันวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวหนึ่งตัวนี้เป็น Heavy Duty ของ Bosch เขานะครับ สิบ เจ ตัวนี้เป็นรุ่นงานหนักลุยอย่างเดียวครับ Job Site บวกอย่างนี้เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่ามีการทำงานยังไงแล้วก็ตัวนี้ครับผมไม่เคยรีวิวมานานแล้วตัวนี้เดี๋ยวท่านอยากจะดูของ เอ็ม แอล ที หนึ่งร้อย ของ Makita เนี่ยทำงานยังไงหมื่นกลางๆเช่นกันนะครับจริงๆรุ่นนี้เขามีขามาให้ด้วยแต่ถ้าท่านจะอุดหนุนแยกก็ว่ากันไปนะครับรุ่นนี้หมื่นกลางๆนะครับ หมื่นหก หมื่นเจ็ด อะไรเหล่านี้ครับครับถัดมาก็จะเป็นรุ่นท็อปเลยที่มีในท้องตลาดบ้านเรารุ่นนี้เรียกว่ารุ่นเจ็บแต่จบนะครับเขาเรียกว่า จี ที เอส สิบ เอ็กซ์ สี่ นะครับเจ้าตัวนี้มันจะมีความสมบูรณ์แบบคือมันจะมี soft start นะครับมีรั้วตัดนะครับที่เป็นแบบนี้รั้วซอยนะครับออกมานะครับมี soft start มีเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับราคาตอนนี้ไทยคอมพิวเตอร์เปิดอยู่ สองหมื่น ต้นๆนะครับราคาดีครับครับหรือว่าจะเป็นรุ่นที่ประหยัดลงมานะครับหรือว่าท่านที่มีงบน้อยนะครับก็จะเป็นรุ่นนี้ครับตัวนี้จะเป็นเจม่าสิบนิ้วก็จะขาก็จะมาอย่างนี้เลยครับแต่ว่าจะยืดออกไปไม่ได้สิบนิ้วมีการ์ดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เปิดวันนี้เราใส่ soft start ให้ อ่า ตัวนี้ สี่พัน ปลายๆแต่ว่าเนี่ยตัวนี้เราทำชุดต่อมาให้นะครับถ้าท่านสนใจเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูรีวิวครบทุกตัวเลยครับ